สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของคุณครูนะคะ เป็นยังไงคะ เรียนอยู่ที่บ้านเหงาหรือเปล่า คงจะเหงาใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอเพื่อน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 นะคะ ในจังหวัดของเราก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นักเรียนก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก่อนนะคะ หากสถานการณ์คลี่คลายแล้วเราค่อยมาเจอแบบรูปแบบออนไซต์ที่โรงเรียนนะคะ ก็คิดว่าเราก็คิดถึงโรงเรียน คิดถึงเพื่อน และคิดถึงคุณครูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะเรียนในเรื่องอะไรดีนะคะ ใครพอจะทราบบ้างสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราเรียนนะคะ ก็เป็นหลักภาษาไทย เกี่ยวกับคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ นักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำที่ประวิสรรชนีย์ได้ นักเรียนสามารถใช้ทักษะการอ่านและการเขียนในการเรียนรู้ได้ รวมถึงนักเรียนมีมารยาทในการอ่านและการเขียนค่ะก่อนที่เราจะเรียนนะคะ เกี่ยวกับคำที่ประวิสรรชนีย์ เรามาเล่นทายคำกันดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ มะอะไรเอ่ย กินกับข้าวเหนียวมูน มะอะไรเอ่ย กินกับข้าวเหนียวมูนให้เวลา 20 วินาที มะอะไรเอ่ย กินกับข้าวเหนียวมูน เอาละค่ะ เฉลยแล้วค่ะ มะม่วงนะคะข้อต่อไปนะคะ มะอะไรเอ่ย มีน้ำเปรี้ยวจี๊ด มะอะไรเอ่ย มีน้ำเปรี้ยวจี๊ด ให้เวลา 10 วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 เอาละค่ะ ถูกต้องใช่ไหมคะ ก็คือมะนาวนะคะ ที่มีน้ำเปรี้ยวจี๊ดนะคะ ต่อไป มะอะไรเอ่ย มีรสขม มะอะไรเอ่ย มีรสขม เด็กๆนะคะ อย่างนักเรียนคงจะไม่ชอบ แต่ถ้ารุ่นคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย ก็อาจจะชอบนะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งค่ะคงจะได้คำตอบแล้วนะคะ คำตอบก็คือมะระค่ะ ต่อไปนะคะ มะอะไรเอ่ย กินแล้วผิวสวย มะอะไรเอ่ย กินแล้วผิวสวย จะเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารหลายชนิดเลยค่ะ มีผลสีแดงคงจะได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ มะเขือเทศค่ะ มะอะไรเอ่ยเป็นชื่อปีแพะ มะอะไรเอ่ยเป็นชื่อปีแพะนะคะก็เป็นปีนักษัตรนะคะ ลองดูสิคะคำตอบตรงหรือเปล่า มะแมค่ะ ต่อไปนะคะมะอะไรเอ่ยใช้ทำส้มตำ มะอะไรเอ่ยใช้ทำส้มตำ นะคำตอบต้องตอบอย่างชัดเจนเลยค่ะถูกต้องค่ะมะละกอนะคะ มะอะไรเอ่ยเป็นชื่อปีม้า มะอะไรเอ่ยเป็นชื่อปีม้านี่ก็เป็นชื่อของปีนักษัตรเหมือนกันนะคะเรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ มะเมียนะคะเป็นชื่อปีม้าค่ะ ต่อไปค่ะมะอะไรเอ่ยหั่นออกมาคล้ายรูปดาว เป็นชื่อผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มะอะไรเอ่ยหั่นออกมาคล้ายรูปดาว ถูกต้องค่ะมะเฟืองนะคะต่อไปมะอะไรเอ่ยเป็นสัญลักษณ์วันแม่ มะอะไรเอ่ยเป็นสัญลักษณ์วันแม่ เสียงดังกันเลยใช่ไหมคะตอบถูกต้องแน่นอนสำหรับข้อนี้ มะลิค่ะ มะอะไรเอ่ย ปลูกริมชายหาด มะอะไรเอ่ยปลูกริมชายหาด ได้ไหมคะคำตอบข้อนี้ติ๊กตอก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 ตอบมาเลยค่ะอ้าวดูเฉลยกันเลยนะคะ มะพร้าวค่ะ อ้าวคราวนี้นักเรียนรู้จักไหมคะคำว่าวิสัญชนีนะคะวิสัญชนีเป็นรูปสระนะคะก่อนหน้านี้เราเคยเรียนเรื่องสระซึ่งจะแบ่งออกเป็นรูปสระและเสียงสระสำหรับวิสัญชนีนี้เป็นรูปของสระแต่ตัวนี้นะคะหรือที่นักเรียนรู้จักว่าสระอะอะนั่นคือเสียงสระนะคะหากเป็นรูปเราเรียกว่าวิสัญชนีเพราะฉะนั้นคำที่ประวิสัญชนีก็คือคำที่ออกเสียงสระอะและมีรูปสระอะกำกับ เวลาอ่านออกเสียงครึ่งเสียงหากรูปสระนั้นอยู่พยางค์หน้า แต่เราจะอ่านออกเสียงเต็มเสียงเมื่อ รูปสระนั้นอยู่ที่พยางค์หลังนะคะเอาอีกครั้งหนึ่งคำที่ประวิสัญชนีก็คือคำที่ออกเสียงสระอะและมีรูปสระอะกำกับเวลาอ่านออกเสียงครึ่งเสียงหากรูปสระอะนั้นอยู่ที่พยางค์หน้า แต่เราจะอ่านออกเสียงเต็มเสียงเมื่อรูปสระนั้นอยู่ที่พยางค์หลังค่ะ ต่อไปนะคะต่อเลยนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ ดูคำแรกนะคะ สะไพ้ กะปิ นักเรียนอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะมะม่วง สุริยะเห็นไหมคะพยางค์หลังจะชัดเจนขึ้น มะระ กระทะ มะเขือเทศ กะทิ ต่อไปนะคะอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ อะไหล่ ระบำ จระเข้ ตะกร้อ ตะเกียบ ทะเล สะดือ สะพาน มะนาว มะละกอ ฐานะเห็นไหมคะชัดเจนนะคะที่พยางค์หลังธุระนี่ออกเต็มเสียงเลยนะคะ ตะปู มะขาม กระบะ ตะไคร้ ต่อไปนะคะอ่านดังๆเลยค่ะ กระโปรง ตะเกียง ปัสสาวะ กระทง ชะนี ประกาศ กระดาษ สระผม ตรงนี้เป็นพยางค์หลังนะคะก็เลยออกเสียงชัดเจนสระผม ศิลปะ ปลาซาบะ ประชุม กระดุม มะลิ พะโล้ กระดูกหิมะ กระสือ ระฆัง หมูกระทะ ระเบิด อ่านด้วยนะคะเด็กๆบะหมี่ ปะการัง มักกะโรนีอลูมิเนียม ตะกร้า ฉลอม กระจก ตะโก้ นะคะเมื่อสักครู่เราก็ฝึกอ่านคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะจำได้แล้วใช่ไหมคะหากคำที่มีวิสรรชนีย์อยู่ที่พยางค์หน้าเวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงเพียงครึ่งเสียงแต่ถ้ารูปวิสรรชนีย์นั้นอยู่ที่พยางค์หลังเราจะอ่านออกเสียงสระอะเต็มเสียงเลยนะคะต่อไป ควบคู่กันคำที่ประวิสรรชนีย์ก็ต้องคู่กับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำคำนั้นจะไม่มีรูปสระอะให้เราเห็นนะคะแต่เวลาอ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงอะครึ่งเสียงที่พยางค์หน้านะคะเรามาฝึกอ่านกันเลยค่ะ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ อร่อย คุณภาพ จักรยาน ธนบัตร ขนม ขยะ ถนน ตลาด ทลาย ทหาร อธิบาย อนามัย ผลิตภัณฑ์ วรรณยุกต์ สุขภาพ แมลง แสดง ขยัน สงบ มนุษย์ อันตราย ศาสนา มรกต สารคดี วิทยุ มารยาท สว่าง สวัสดี กตัญญู ธนาคาร พลาสติก ทรมาน สนุก ตลก ฉลอง ฉลาด นะคะ ฝึกอ่านแล้วนะคะ หากนักเรียนไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถย้อนไปดูต้นคลิปนะคะ แล้วฝึกอ่านอีกครั้งนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเป็นนักเรียนที่เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอมอบหมายว่าให้นักเรียนไปเปิดในเล่มทักษะภาษาหน้า 41 และ 42 และทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 4 และข้อที่ 5 ค่ะ ในทักษะภาษานะคะ หน้า 41 ถึงหน้า 42 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 นะคะ หากทำแล้วยังไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถย้อนดูคลิปได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่างอยู่ก็สามารถย้อนดูคลิปแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ แล้วอย่าลืมหยิบหนังสือเรียนภาษาพาทีมาฝึกอ่านด้วยนะคะสวัสดีนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันนะคะ เมื่อโรงเรียนมีเรียนออนไซต์ค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ